สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทย ในเช้าเช้าวันจันทร์เนาะท่านผู้ชมเนาะ คุณตาวิถีไทยพามาชมต้นไม้อะไรเนาะวันนี้ แนวมันสิเป็นมงคลมงคลเพิ่นว่า <laughs> อยากคือทรงเป็นมงคล เพราะว่า คุณตาวิถีไทยได้มาจากตลาดเนาะตลาดนัดมีอันครอบครัวหนึ่งเพิ่นมาขาย คุณตาเฮาเพิ่นเป็น ขาประจำเพิ่นว่าง่ายๆไป นี่ต้นนี่ผมนำเสนอต้นนี้เพิ่นว่านี่ นางกวักด่างไม้มงคลเพิ่นว่าโอ้ต้นนี้เท่าใด บ่แพงบ่แพงเอาโลดเพิ่นว่า <laughs> นางกวักด่าง คุณตาวิถีไทยลดมาเปรียบเทียบเบิ่งกับต้นนี้เอ้ามันอยากคือต้นเดียวกันนี่ว่าอันเดียวกันบ่เฮ้อหรือคนละต้นเฮ้อว่าซั่น ลักษณะกิ่งก้านใบสาขาของเรานี่ อันนี้กระด่างแต่ว่าเป็นเดหลีด่างนะ อันนี้ เจ้าของเพิ่นบอกว่าเป็นต้นนางกวักด่าง คุณตาวิถีไทย ไอ้คำว่านางกวักเนี่ยมันมีกี่อย่างเนาะกวักมรกตผัดโตนั้นเนาะโตที่เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดขึ้นนะ นางกวักใบโพผัดตัวนี้บาดนี้ หรือว่ากวัก ไอ้ด่างกับตัวนี้นี่โอ้ แต่อันนี้เป็นนางกวักด่างตัวนี้เพิ่นว่าอ้าวคุณตาวิชัยเอาวะเอาเลยใส่ถุงใส่ถุง บัดนี้เวลาที่มา search อยู่ในเน็ตบัดนี้เอาอยากเบิ่งกันนะคำว่าต้นกวักด่างนี่ มันเป็นได้ได มันแม่นบ่มันคืออยากคือต้นไอ้ เดหลีแท้ว่าซั่น คุณตาวิถีไทยก็กดเข้าไป นะพิมพ์คำว่า ต้นนางกวักด่าง บ่เจอแต่เดหลีด่างว่าซั่นอ้าวแล้วกันหรือว่ายังหาเข้าไปยังบ่ลึกเข้าไปบ่ต้องเจาะเข้าไปลึกๆเนาะเพราะว่าคนที่กับเจ้าฮู้เกี่ยวกับต้นไม้มงคลนี่เขาสิฮู้ว่าอันนี้คือต้นหยังอันนี้คือต้นหยังอันนี้คือต้นหยังนี่ อันนี้คือต้นหยังแบบนี้เนาะคุณตาวิถีไทยก็อาจสิบ่ฮู้ลึกซึ้งว่าอ๋ออันนี้ก็คือต้นนางกวักนั่นแหละแต่เป็นนางกวักด่างที่ ครอบครัวนั้นเพิ่นมาขายมีทั้งยาย มีทั้งสะใภ้ลูกเขยลูกชายมาขาย มื้อนี้เมื่อวาน วันอาทิตย์ไปย่างเลาะ มีคนขายต้นไม้เต็มนะโอ้ มีแต่ต้นไม้งามๆแต่ราคานี่ก็ บ่ต้องห่วงนะก็สิมีแพงมีถูกตามราคากระแส <laughs> แต่ถ้าเป็นบอน ถ้าเป็นบอนนี่ ชายชนหรือว่านางไหมพระนครอะไรต่างๆนี่ก็สิแพงแพงได้จักน้อยพวกนี้คนกำลังฮิตตามกระแส คุณตาวิถีไทยหาเลาะดูไม้ มงคลเอามารีวิวโอ้ได้ต้นนี้เนาะกับต้นนี้เมื่อวานนี่เดียวต้นนี้เดี๋ยวมือสีรีวิวมือใหม่เนาะรีวิวมือใหม่ บัดนี้มานำเสนอ ต้นเดหลีหรือนางกวักที่เพิ่นว่านี่แหละนี่นางกวักด่างนี่แหละเนาะ เอามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งว่าพินิจพิจารณาเบิ่งว่ามันแม่นต้นนางกวักด่างอยู่บ่หรือ เป็นต้นเดหลีด่างนะ คุณตาวิถีไทย มันก็เป็นได้ทั้ง สองอย่างนั่นแหละเป็นทั้งเดหลีแล้วก็เป็นทั้งนางกวักด่างเพิ่นว่าโอ้ ได้การได้การ เดี๋ยวถ้าหากว่ามันเป็นตัวใดที่ชัดเจนแน่นอนเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิไปหาเอา ป้ายมาปักซื้อไว้เด้ เวลาที่มีคนมาชมสวนคุณตาวิถีไทยนี่สิได้รู้จักว่าอ๋ออันนี้ต้นหยังคุณตาอันนี้ต้นอะไรอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเดหลีแต่ว่าเป็นเดหลีธรรมดาตัวนี้ บางคนบอกว่าดอกหน้างัวเพิ่นว่าอ้าว ดอกหน้างัวอย่างอีกบัดนี้ <laughs> สวยงามเพิ่นว่า ผู้จัดการโรงแรมเหมาะอย่างยิ่งที่จะเอาไปปลูกไว้ใน กระถางที่อยู่ป้ายทางเข้าโรงแรมเนาะแล้วก็ตรงบริเวณสวนต้นไม้มงคล เพราะว่าอย่างเพราะว่าต้นไม้มงคลนี่มันงามถ้าโดยเฉพาะ ชื่อของเขานี่ นางกวักด่างนี่หรือเดหลีด่างนี่ มันเป็นมงคลโดยอัตลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะแขกไผไปมาพักที่โรงแรมก็สิเป็นมงคลนำเพราะว่าต้นไม้มงคลอันนี้ บริษัทห้างร้านหรือว่าอยู่ในห้างขายทองห้างสรรพสินค้าอะไรต่างๆนี่ เดี๋ยวนี้ก็หันมาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะปลูกต้นไม้ในกระถางลดมลภาวะลด มวลสารที่เป็นพิษฝุ่นละอองอะไรต่างๆนี่ต้นไม้เดี๋ยวนี้นี่เขามีความสามารถบ่ว่าชนิดใดแหละ ก็สิมีความสามารถในการที่สิดูด ซับสารพิษหรือฟอกอากาศว่าง่ายๆไปเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ เวลาที่เอาไปไว้ที่ห้องรับแขกห้องนั่งเล่น เขาก็สิปรับ บรรยากาศฟอกอากาศให้สะอาดบริสุทธิ์ขึ้น บริสุทธิ์ขึ้น แล้วเวลาที่แขกมาติดต่อเจรจาเรียวเกี่ยวกับงานการอย่างต่างๆนี่มันก็สิเฮ็ดให้บรรยากาศ สะดวกสบายโล่งนะ ติดต่องานหยังก็ คักว่าง่ายๆไป มันสะดวกสบายพหลโยธิน คุณครูที่สอนในโรงเรียนก็สามารถที่จะเอาต้นไม้มงคลนี่โดยเฉพาะต้นเดหลีด่างหรือนางกวักด่างนี่เอามาปรับสอนอย่างเช่น ชั่วโมงศิลปะเนาะให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสี ได้เขียนได้ตวัด ปลายดินสอปลายภูกันนี่ เพื่อที่จะให้ฝึกกล้ามมัดเนื้อเล็กนี่เห็นบอกตวัดภูกันเอานักเรียนหยิบกระดาษดินสอขึ้นมาวันนี้ ครูมีต้นเดหลีด่างมาให้พวกเธอวาดและก็ระบายสีมาสั้น โอ้ได้การ ครูครับถ้าผมจะเอาต้นเดหลีด่างนี่มาเป็นต้นไม้เศรษฐกิจ เพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ขายจะได้ไหมครับครูได้วิธีไทย และก็เดี๋ยวนี้หลายๆครอบครัวนี่เอาต้นไม้ใบหญ้านี่มาเฮ็ดเป็นต้นไม้เศรษฐกิจ เพาะพันธุ์ขายขยายพันธุ์ขาย หนีจากสถานการณ์โควิดจากกรุงเทพมหานครเมืองหลวง กลับขึ้นมาบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนะเฮ็ดร้านอาหาร ขายตำบักหุ่ง เปิดร้านเล็กๆขายของเบ็ดเตล็ดหรือเปิดร้านขายต้นไม้ ปฏิโท หลายครอบครัวยึดเป็นอาชีพ ในระดับมหาลัย อาจารย์ ที่สอนเกี่ยวกับพวกต้นไม้พฤกษศาสตร์นี่ก็เอาต้นไม้นั้นต้นไม้นี่มาให้นักเรียนได้ศึกษาหาข้อมูล วิเคราะห์วิจัยนะโดยเฉพาะต้นเดลีด่างนี่เมื่อนี้ อาจารย์เพิ่นก็สิสั่งให้นักศึกษาเพิ่นนะมอบหมายงานบ่ได้สั่งดอกติ้งติ้งทางแอปพลิเคชัน LINE สัปดาห์หน้า ให้พวกเธอมา present เกี่ยวกับต้นเดลีด่างหรือกวัก ด่างนี่นะต้นนางกวักด่างนี่ เวลาที่พวกเธอลงไปสอบถามข้อมูลในชุมชนในท้องถิ่น ในหมู่บ้านนำคุณตาคุณยายนี่ ถามเพิ่นเบิ่งหนูต้นเดหลีด่างนี่หรือว่ากวักด่างนี่มีที่มาอย่างไรใครเป็นคน ตั้งชื่อ มีประวัติความเป็นมาจากไส มาจากพื้นถิ่นประเทศใด หรือว่าเขามาด่างเองภายหลังนะแรกๆก็เป็นต้นธรรมดาแต่พอโตขึ้นมาก็เริ่มเปลี่ยนสีนะเปลี่ยนสี หรือว่าใบของเขานี่ สาเหตุที่มันด่างเพราะว่าขาดสารอาหาร บ่มีฮอร์โมนเป็นโรคเป็นกะเป็นหยัง <laughs> เหมือนที่คนพูดหรือตามหลักของพฤกษศาสตร์ ต้นไม้ที่เป็นด่างๆดวงๆ หรือว่าเป็นแบบ เป็นแผลนั่นนี่นี่นั่นก็เหมือนกับ ลักษณะกับคนเป็นโรคขึ้นมาตามหลักวิทยาศาสตร์ ตามหลักที่กระเจ้าไอ้นั่นเว้าใน YouTube เนาะเฮาก็เว้าตามเขา แต่ถ้าหากบ่ถูกก็ขออภัยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ไม่ใช่หรอกวิถีไทย ต้นไม้ด่างนี่เขาก็ด่างมาแต่กำเนิดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขา แต่ก็จะมีบ้างที่กลายพันธุ์จากต้นด่างแล้วก็ไม่ด่างเห็นไหมนี่บางใบก็ด่างบางใบก็ไม่ด่างนะ เวลาที่พวกเธอเอามารวบรวมข้อมูลไว้ก็ให้ คลิกลงไปอินเทอร์เน็ตนะใน YouTube ใน Facebook ในเพจ ในเว็บไซต์เพื่อจะให้คนที่ไปหาข้อมูลนี่ได้คลิกเข้าไปสอบถามข้อมูลที่พวกเธอรวบรวมไว้เนาะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆนักศึกษารุ่นหลัง ที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้น นี่ต้นนางกวักด่างนี่นะหรือเดหลีด่างนี่แหละว่าง่ายๆไป <laughs> สิพิษ คุณตาวิถีไทยเอาให้ชัดๆเพิ่นว่าเอาให้ชัดๆจะเอา ต้นไหนกันแน่ บางคนบอกว่า เป็นทั้งสองชื่อได้คุณตาวิถีไทยไปเบิ่งแล้วไปเบิ่งแล้วเพิ่นว่าเอาแจ้งเข้ามาเด้อท่านผู้ชมเป็นทั้งสองชื่อเลยนะ เป็นทั้งเดหลีด่างเป็นทั้งกวักด่างนะ ไม้มงคลคือกันมา <laughs> อาจารย์ ที่เหตุเกี่ยวกับวัตถุมงคลคุณตาวิถีไทย ต้นนี้ เป็นต้นที่มีคนกำลังตามหาเพิ่นว่าสวยงามเป็นต้นไม้มงคล ใครที่ได้เป็นเจ้าของ ใครที่ปลูกไว้ในบ้านในเรือนในชานก็จะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมนักแล มากอุดมด้วย บุญบารมีเพิ่นว่าเอ้า เว้าอีกแล้วเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมเพราะเขาคือนี่ นางกวักด่างเห็นบอกป่าที่โท นางกวัก คนที่กระเจ้านับถือ เรื่องความเชื่อเรื่องของนางกวักเห็นบอกกวักเงินกวักทองเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์เรียกลูกค้าเห็นบอก โอ้บางคนเอาฮอตรูปนางกวักมาตั้งปึ๊กใส่เอาต้นนางกวักมาตั้งไว้อีกนะนางกวักอันนี้พร้อมนี่ 3-4 นางกวักเอามาเบิดที่มีชื่อต้นไม้ที่มีชื่อว่านางกวักนี่กวักนั่นกวักนี่เอามาอันนี้ก็คือกันนี่นางกวักหรือเดหลีด่างนี่เอามาปลูกไว้เป็นมงคลมาแต่คุณตาตรงเมาจังซี่เด้อ เป็นความเชื่อของบุคคลเพิ่นว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมเด้อต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้นี่มันจังบ่ผิดพรบคอมพิวเตอร์เด้อคุณตาวิถีไทยครับ <laughs> นายห้างทองก็เหมาะที่จะเอาไปปลูกไว้และก็เป็นกระเช้าของชำร่วยปลูกไว้ในกระถางมังกรพร้อมเพิ่นว่าในห้างทองและก็เอาไปเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยต้นเดลีด่างนี้มอบให้ท่านเนื่องจากท่านมาซื้อทองมาแลกเปลี่ยนทองและก็ขายทองที่ห้างทองของผมเรารู้สึกขอบคุณท่านมากๆสัน <laughs> ผู้จัดการโรงแรมกับเชกเช่นเดียวกันเพิ่นก็เอามาเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยมอบให้กับลูกค้าเพิ่นที่มาพักที่โรงแรมมาจัดกิจกรรมประชุมเชิงอบรมสัมมนาอบรมสัมมนาเชิงวิชาการเชิงปฏิบัติการอย่างก็แล้วแต่ละจบคอร์สอบรมมีต้นไม้มงคลมอบให้ทุกคนเพิ่นว่าได้การได้การได้การเป็นแผนการประชาสัมพันธ์โรงแรมและก็ในห้างทองเพิ่นอย่างดีเพราะว่ากระเช้าต้นไม้มงคลที่มอบให้ลูกค้าไปนี่สิติดป้ายชื่อไว้พร้อมนะนี่ป้ายชื่อโรงแรมป้ายชื่อห้างทองติดไว้ เดหลีด่างต้นนี้ท่านได้แต่ใดมาเพิ่นบอกเอานี่นี่นี่ก็ไปพักที่โรงแรมนี่สิจึงได้โรงแรมไหนหนาวันบอกนี่ไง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  <laughs> ฮิปฟ้าวไปได้เดี๋ยวสิเบิดโปรโมชั่นสิก่อนนะบัดนี้ร้านอาหารอะไรต่างๆนี่เฮ็ดกับข้าวเนาะอาชีพหลักของเพิ่นคุณยายเปิดร้านอาหารมีตินตินเป็นลูกมือเด็กน้อยผู้นึงนะหลานๆเพิ่นนั่นแหละไปมาคนที่มารับประทานอาหารนี่สิเห็นต้นไม้เฮือนเพิ่นเต็มอยู่เนาะคุณยายเพิ่นปลูกไว้ยายก็ซื้อมาปลูกไว้ให้ลูกค้าชมว่าแล้วก็ยายก็ชมเองแล้วก็มีพวกนี่แหละต้นเดลีด่างนี่แหละนางกวักด่างนี่แหละมาปลูกไว้ว่าสวยงามมันเป็นมงคลแต่ถ้าหากว่าจะมีใครมาถามซื้อยายก็ขายเพราะว่ายายปลูกไว้ตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยเป็นสาวๆนู่นนะขยายพันธุ์เยอะ 30-40 ต้นสองหนุ่มเพิ่นมานายห้างทองกับผู้จัดการไอโรงแรมยายมากินข้าวเช้านะวันนี้นะสองคนมากินข้าวเช้าเป็นหมู่กันกับข้าวเหมือนเดิมนะยายนะจ้าไปนั่งเลยจ้า พอไปนั่งเสร็จปุ๊บนะ ยายเพิ่นก็ยกกับข้าวตามมา พร้อมกับตินตินเสิร์ฟน้ำนะ ยายเห็น รีวิวของคุณตาวิถีไทยหรือยังเช้านี้เพิ่นว่ายายดูแล้ว มันเป็นต้นเดหลีด่างใช่ไหมยายหรือต้นนางกวักด่างเพิ่นว่า <laughs> ยายก็ยังสงสัยอยู่ เห็นคุณตาวิถีไทยเอามาเปรียบเทียบ ต้นเดหลีด่างก็มีเพิ่นว่าแล้วที่ได้มาใหม่นี่ คนที่เขาขายเขาบอกว่านี่คือต้นนางกวักด่าง ยายก็จะเข้าไปดูนี่แหละว่ามันเป็นต้นอันเดียวกันหรือคนละต้นว่าแล้วก็ต้นนี้ แต่ถ้าเป็นเดหลีด่าง ก็ดี ถ้าเป็นกวักด่างก็ดีเพิ่นว่าดีทั้งสองอย่างเลยเพิ่นว่า <laughs> เสียงนกฮ้องจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กเนาะมาสร้างบรรยากาศให้คุณตาวิถีไทย กินข้าวน้ำซ้ำปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยายก็ยกต้นเดหลีด่างอันนี้เข้ามาให้นะ หรือต้นนางกวักด่างอันนี้มาให้ โอ้ สิตั้งซื้อ YouTube ว่าจังใจล่ะ คุณตาวิถีไทย เอาสิตั้งซื้อตามที่เฮาได้ซื้อมานี่บอก ตามที่ซื้อมานี่บอกนี่นางกวักด่างนี่บอกไม้มงคลนี่บอกที่ซื้อมาที่เจ้าของเพิ่นเว้านี่บอกป้ายนี่ก็เอามาจากเขาได้นี่ เอามาจากเจ้าของร้านไหน เจ้าของร้านขายต้นไม้นี่ ผมขอเด้ออันนี้ ลูกชายเพิ่นขาย ผมขอสิเอาไปปักป้ายซื้อไว้ แต่บ่ฮู้ว่ามันเป็นต้นไม้อันเดียวกันอยู่บ่กับต้นเดลีด่างนี่ อันนี้นี่บ่ด่างตัวนี้บ่ด่าง อันนี้ด่าง อันนี้ด่างนะ เดี๋ยวเอามาไว้ใกล้กัน เวลาที่อยู่ใกล้กันนี่เขาบอกว่ามันเกิดการ กลายพันธุ์ จากตัวที่ไม่ด่างก็จะมาเลื่อมๆเป็นใบด่างเพิ่นว่า <laughs> จักสิแม่นบ่แม่น <laughs> ตามหลักการเพิ่นว่าหลักการทำไม้ด่างคือเอาต้นที่ไม่ด่างมาเอาใบมาพายมาเพื่อยใส่ต้นไม้ด่าง มันก็สิด่างนำกันเพิ่นว่า <laughs> จักแม่นบ่แม่น ขออภัยถ้าหากไม่ใช่เด้อเฮาก็พูดตามเขา เอาละสำหรับมื้อนี้คือสิ happy ending สุผู้สุคนเนาะขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ไกลๆก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลก ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากสัมภเวสี ผีวิญญาณชั่วร้าย และก็โควิด -19 ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ขอให้ท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นมงคลในชีวิต สำหรับมื้อนี้พระเอกของเรื่องก็คือ เอาเรียกตามชื่อเขานี่เนาะท่านผู้ชมเนาะนี่เนาะ นางกวักด่างไม้มงคล ครับท่านผู้ชม